ส้มผักเด้อจ้ะเด้อ ส้มผักในส้มผักมาเด้อพี่น้อง กับแหนม กับแหนม แหนมทำเองเด้อค่ะเด้อ แหนมทำเอง อันนี้แครอท เพราะว่าเฮ็ดอันปอเปี๊ยะน่ะนะพี่น้อง เฮ็ดปอเปี๊ยะ นี่จ้าพี่น้อง มื้ออื่นสิห่อปอเปี๊ยะ เฮ็ด 80 อันพี่น้อง มาเด้อ กินนำกัน 80 อัน ไส้มันเฮ็ดเรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้อง ไส้ปอเปี๊ยะจ้ะ สงสัยสิเกินอยู่ เพราะว่าเฮ็ด 80 อันเนาะ เพราะว่ามันอันน้อยพี่น้อง บ่แม่นอันใหญ่นั่นนะจ๊ะ นี่ ปอเปี๊ยะทอด พรุ่งนี้ทำปอเปี๊ยะทอดจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ บ๊ายบาย